อ้าว เริ่ม สตาร์ท อ้าว นิ่ง คู่นี้ นิ่งนิ่ง อ้าว กำลังตก อ้าว ไซด์โค้ง เออ เออ หวาน เออ ตีเขาหน่อย เออ แล้วก็ตก อ้าว เสิร์ฟ เออ เออ เด้อ เออ เออ ออก แรงไปหน่อย แรงไปหน่อย เบาเบา เออ เออ <laughs> เออ จบเวลาหมด